เจอแน่โดเรมอน
เฮ้ยไอ้นี่รั่ว
โดเรมอน
มึงบ้าเปล่าฮะ
โดเรมอน
โดเรมอน โดเรมอน โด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 เรเรเรโดเรเรมอนมอนโดเรมอน
นี่สีมึงไปคุกขี้มาปะเนี่ย นี่ทำไมเหม็นอะไรขนาดนั้นนี่เว้ยโดเรมอนเว้ยเพื่อนกู
โดเรมอนจริงเหรอ
จริงดิแล้วโดเรมอนไม่โดเรมอนธรรมดาเว้ย
โดเรมอนอะไร
โดเรมอนยังไม่แห้งด้วย
เต่าฮาลาก้า
เต่าเต่านินจา
เต่านินจาช่วยข้าด้วย เจอเต่านินจากูแน่
ฝั่งนู้น โอ้โหไวมากเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห อุ้ยโอ้โหมีเก็บด้วย นี่ใคร
เต่านินจา
โกหก
ทำไม
บอกเอาเต่านินจาออกมามึงเอาอุวิริยะออกมาทำไม
ไอ้แจ๊
อย่างนี้มันต้องเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งของข้า
มีใครเรียกมาเลย
อีคิวซัง
อี คิว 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 ซัง
น้องน้อง ช่วงนี้ที่ต่อข้าวสารขายดีไหม
ขายอะไรเหรอพี่
เอาไม่ได้กบรูดเหรอ
ไม่ใช่ อีคิวสั่ง
ฮ่า
ได้ในเมื่อเอ็งเรียกอีคิวซังมาแล้วก็อย่างนี้เอ็งต้องเจอขอรับลูกพ่อ
เฮ้ยขอรับมาเฮ้ยขอรับด้วยเหรอ
อะไรวะ
ขอรับ
โอ้ย เอากลับเถอะนี่ก่อนก่อนแล้วมึงโดดก็จะล้มนะ เดี๋ยวนะถามจริงตัวอื่นเขามีตั้งเยอะตั้งแยะมึงไม่ให้เล่นเป็นตัวนี้ไอ้นายก็ได้กูก็ได้
เออ
มึงไม่สงสารกูเหรอเนี่ย
ไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนน่ะ
ฮะ ไอ้เหมือนไม่เหมือนนะไม่รู้อ่ะเขาแต่งอาจจะเหมือนใช่มึงสงสารเขาไหมก่อนเขาแต่งหน้าเนี่ยพอแต่งหน้าเสร็จเดินอยู่ในห้องแต่งตัว
ว่า
แหวนข้าแหวนข้าอยู่ไหน
ไม่สงสารเขาเหรอเนี่ย
เอาแหวนข้ามา แหวนข้า
กัดคอมาเลยลูก
ไหน
อยากกินมึงตั้ง
มันตด